ในวันนั้น เหล่ามนุษยชาติยังจดจำได้ ถึงความน่าสะพรึงกลัวของพวกมัน มันเป็นความน่าอัปยศ ของการถูกขังอยู่ในกรง เอเลน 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 ตื่นได้แล้ว
มิคาสะ
ได้เวลาตื่นแล้ว
มันรู้สึกเหมือนฝันเห็นอะไร ที่มันยาวนานมากๆเลยมันเป็นเรื่องอะไร ฉันก็จำไม่ได้อะ
เอเลน
หืม
น้ำลายยืดแล้ว แล้วเราจะสายแล้ว เราไปนะคะ
จ้าแล้วเจอกันจ้า
เอเลนเร็วเข้า
ผมไปนะครับแม่
แล้วเจอกันจ้า
เฮ้ย บ้าจริงเพิ่งไปโรงเรียนวันแรกก็จะสายซะแล้ว นี่มิคาสะอย่าบอกใครนะว่าฉันนอนน้ำลายยืดอ่ะ
ฉันจะไม่บอกใครว่าเธอรีบซะจนใส่กางเกงกลับด้านด้วยล่ะ
เฮ้ยหยุดหยุดเลยนะ
เอเลนอย่าวิ่งจนไม่มองข้างหน้าสิเอเลน เอเลน
โอ้ โอ้ขอโทษนะฉันกำลังรีบอ่ะ
ไม่เป็นไรฉันก็เหมือนกัน ฮะ อาหารเช้าของฉัน
นี่ นายจะทำบ้าอะไรอ่ะคิดจะแกล้งชนคริสตาของฉันนายนี่มันแย่จริงๆใช่ไหม
เยอะ โอ้ฮะ
แกล้งกันเหรอ
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าคริสตาหลังจบพิธีปฐมนิเทศแล้วแต่งงานกับฉันนะ
ขอโทษนะเอาไปซื้ออะไรแทนแล้วกันนะ
ฉันบอกว่าอย่า
ฉันต้องไปแล้ว
เฮ้ยนี่แล้ว อย่าโผล่มาให้เห็นอีกนะ10 เยนเหรอ
เราต้องรีบแล้วล่ะ เฮ้ย โอ้ย
โอ๊ ยแตงโมของฉันน่ะ
โอ้ ขอโทษนะฉันรีบนะไปแล้ว
แตงโมมื้อเช้า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจ่ายค่าแตงโมฉันคืนมานะ
เฮ้ยบ้าจริงฉันจะไม่ชนคนอื่นอุ้ยโอ้ย เรารีบไปดีกว่าอ๋อ
เดี๋ยวก่อนเอเลน
โถ่เอ้ยเราไม่ได้อยู่ใกล้โรงเรียนน่ะ
ฉันก็อยากจะแกล้งเพื่อชนเอเลนเหมือนกัน
โอ้ย
ไม่เป็นไรนะ
ฮะ
เอเลน
ใช่
เอเลน เอเลนคอยด้วย
โอเค
เอเลนนายอีกแล้วเหรอ
ยูมิวเดี๋ยวก่อนแตงโมของฉัน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยนี่มัน Titan Junior High School นี่ ใหญ่โตจังเลย
โอ้
เราสายแล้ว
รอด้วยเอเลน
ไม่นะ แตงโมของฉัน
ทางนั้น
นี่เดี๋ยวคอยก่อนสิ
อาคารไททันอาคารมนุษย์ ฮะ โอ้โห มือมาเลย
ฉันรู้สึกไม่ดีเลย
โอ้บ้าจริง
นี่มัน ดูแปลกๆว่ามา
แปลกตรงไหนอะฮะ
อะไร นายไม่คิดว่างั้นเหรอ
ว่าจะเจอแล้วปีหนึ่งห้องสี่อยู่นั่นไง
เฮ้ย นี่ฉันเปิดประตูแบบนี้ไม่เป็นซะด้วย และมันไม่ใช่เพราะว่าฉันโง่ใช่ไหมอะฮะ
เงียบจะน่าเจ้าบื้อเอ้ย
นั่นไง
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ในนี้ไม่มีใครเลย
ในนั้นมีอะไรแปลกๆไหม
มีอะไรแปลกแล้วโอ้ย
เอเลน
โอ้ยางลบเหรอ
เป็นอะไรไหม
ฉันจะทำตราเอาไว้ซะเลย
หยุดนะ ใจเย็นๆเอเลนมีบางอย่างแปลกจริงๆ
ก็อย่างที่บอกแปลกอะไรเล่า
ไว้
โอ้ยโอ้ยนี่มันเจ็บนะ มีอะไรอ่ะ ไททัน โอ้ย ไททัน ในตอนนั้น เอาสิ่งมีค่า ไปจากฉัน ฉันจะไล่พวกแกทุกตัวออกไปจาก
จะทำยังไงดี
เราหลงทางแล้วเข้ามาอยู่ในโรงเรียนไททันน่ะ
นี่พวกเธอจะพูดเด็กๆทำอะไรกันเหรอ
คุณฮันเนส
นั่นมันหายนะเลยนะ
ไม่ตลกเลยนะคะ
โอ้ยโทษทีโทษทีนั่นเป็นอาคารของไททันอาคารโรงเรียนของพวกเธอน่ะอยู่นี่
ฮะ
ขอต้อนรับสู่โรงเรียนมัธยมไททัน
มันเป็นปกติ
ฟังให้ดี ชั้นเรียนโรงเรียนมัธยมไททันรุ่นที่104ปี1ห้อง4เริ่มขึ้นแล้ว ด้วยความโชคร้ายของพวกเธอฉันเป็นอาจารย์ประจำของพวกเธอ คิดสกิตะ ฉันไม่ได้ต้อนรับพวกเธอสถานะตอนนี้ของพวกเธอพวกเธอจะกลายเป็นปศุสัตว์สำหรับไททัน
ปศุสัตว์
เธอต่ำยิ่งกว่าปศุสัตว์ยินดีรู้จักพวกเธอไร้ประโยชน์เอาละเริ่มด้วยการแนะนำตัวเอง
ฉันคริสตาเรนยินดีที่รู้จักค่ะ
ฉันยูมิว ใครกล้าแตะคริสตาจำเอาไว้ฉันเอาตายแน่
ฉันเอนนี่ลีออนฮาร์ตจากโรงเรียนประถมกำแพงมาเรียใต้
ไรเนอร์บราวน์ฝากตัวด้วยครับ
ต่อไปเธอเป็นใคร
ครับ ผมคอนนี่สปริงเกอร์มาจากโรงเรียนประถมนางาโกะกำแพงโรสทางใต้ครับ
ทำความเคารพผิดแล้วโคนี่สปริงเกอร์หัวใจอยู่ข้างขวาหรือไงฮะ ต่อไป
ครับ ผมเบทรูธฮูเวอร์ฝากตัวด้วยครับ
ต่อไป
คอยดูนะฉันจะกำจัดมันจะกำจัดพวกไททันฉันจะกวาดล้างพวกมันออกไปให้หมดเลย ครับ เอเลนเยเกอร์จากโรงเรียนประถมชิกันชินะ
ทำไมถึงมาเข้าเรียนที่นี่
เพื่อกำจัดไททัน ไปจากโรงเรียนนี้ เพื่อกำจัดไททันจากโลกใบนี้
นี่หมอนั่นบอกว่าจะกำจัดไททันไง
ไม่มีทางที่มนุษย์จะชนะไททันได้หรอก
เจ้าพวกนี้เป็นอะไรกันนะ
เอเลนนั่นไม่ใช่ปัญหา
โถ่เอ้ย ดูเหมือนในห้องเราจะมีพวกเพี้ยนๆด้วยสิฉันน่ะไม่อยากมีเรื่องวุ่นวาย